กราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยแล้วกันนะครับโอ้โห แต่ละคันครับคุณผู้ชมครับแม่ โอเคครับผมอยู่กับงานลุมครับคุณผู้ชมครับวันที่2แล้วนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โหตอนนี้ปานเจริญเกี่ยวได้เร็วๆโอ้โหรวด ปานเจริญเกี่ยวได้เรื่อยๆเลยว่ะคุณผู้ชม ผมไปพักแป๊บหนึ่งนะเมื่อกี้ เดี๋ยวก่อนไอ้นี่มึงไม่เกี่ยวต่อวะ โอ้โห มันโอ้โหเกี่ยวเร็วมากเลยอ่ะคุณผู้ชม ดูดิแปลงเดียวแป๊บเดียวจะหมดแล้วเห็นไหม ผมบอกแล้วว่าถ้าลุมอ่ะมันเร็วนะครับ80ไร่ครับคุณผู้ชมครับไปแล้วครับผม80ไร่ครับ80ไร่ไม่รู้มีหนูหรือเปล่านะ โอ้ ก็ ลุมกันเลยครับลุมไปกันเลย ปึ๊บ โอเคไปกันเลยครับไปกันเลย เอาเฮ้ยหมุนดิไอ้นี่ไม่หมุนแล้วไม่หมุนมันจะเกี่ยวได้ไงอ่ะเอาไปเลย ไปต่อเลยไปต่อเลยไปต่อเลย ปัญหามีเยอะแยะโอ้ยมึงจะเลี้ยวไปไหนล่ะให้ไปทางนี้ ปึ๊บ เนี่ยปัญหามีเยอะแยะครับคุณผู้ชมครับ เอาละ ไป ไปเลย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  ปอเจริญปาเจริญเข้าป่าไปแล้วโอ้โหปัดโอ้เอ้ย อะไรของพี่แกวะเนี่ย อะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอ้ยหนอ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับคุณผู้ชมครับ ค่อยเป็นค่อยไปค่อยเป็นค่อยไปมันต้องมีคันหนึ่งอะที่คอยเก็บงานในคันอีกพวกอีก3คันก็เกี่ยวทางหลักไปเลยอะ สมบูรณ์จอดนะครับ ปานเจริญก็จอดนะครับตอนนี้เว้ยหมุนโคตรเร็วอ่ะ หมุนลงเนินอ่ะ ไปเลยไปเลยไปเลย ปึ๊บ โอ้โหเดี๋ยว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 โอ้ย วุ่นวายชิบหายเลยครับวุ่นวายมากๆเลยครับนี่คลิปนี่แค่แปลงแรกนะคุณผู้ชม โอ้โห อันนี้มันเหลือเท่าไหร่เนี่ยอันนี้ไม่เก็บไปอ่ะเฮ้ยสมบูรณ์ อะไรเนี่ย เก็บไปดิน้อง โอ้โห เก็บไปดิเก็บไปดิ ไหนเก็บไปเลยเก็บไปเลยเนี่ยเก็บไปเลย โอ้โหไม่น่าเชื่อว่าเราเคยเอามาเกี่ยวคันหนึ่งนะครับใช้เวลาหลายวันมาก อันนี้วันนี้เรากลับมาลุมนะครับคุณผู้ชม โอ้ ใช้เวลาแค่ไม่กี่นาทีเองอ่ะโอ้โหหมดอ่ะ โอ้โหโหดจัดรัสเซียเลยอ่ะ อันนี้ปานเจริญปานเจริญ โอ้โหเดี๋ยวรถเดี๋ยวข้าวก็เต็มแล้วเนี่ยคุณผู้ชม น่าจะต้องไปเอารถพ่วงมาเลย ตรงนี้เหลือไหมโอ้ตรงนี้หมดแล้วนี่หว่าแต่ก็ยังมีเหลืออยู่นะครับ โอ้แล้วก้อนฟางแม่งเต็มไปหมดเลยอ่ะ โอ้โหก้อนฟาง อย่างเยอะ <laughs> ก้อนฟางอะไรที่เรามาอัดอ่ะไม่ได้มาเก็บเลยนะครับ รถเก็บฟางมันก็ใช้ไม่ได้อะไรก็ไม่รู้ รถเก็บฟางมันเลือกขนาดก้อนฟางด้วย รถเก็บก้อนฟางแต่ว่า ดันเลือกขนาดก้อนฟาง ผมงงชิบหายเลย โอ้ทำไมรถมันวิ่งช้าจังวะเนาะเวลาเกี่ยวอะเนาะ หมดก็พอเจ๊หมดก็พอโอ้ยมีการเก็บให้ด้วยนะสุดยอดเลยว่ะ หมดยังเหลือตรงนั้นอีก สมบุญไม่เก็บ สมบุญพี่ไม่เก็บตรงนั้นอ่ะ ปึ๊บป้าเจริญก็เก็บตรงนั้นไป ปึ๊บ อันนี้ก็มาเก็บตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเอาตามหลังปานเจริญไปคันไหนเต็มก็บอกนะครับคันไหนเต็มก็บอก อันนี้ก็เดี๋ยวเกี่ยวตามหลัง เอ๊ะไม่ต้องหรอมั้งมาเกี่ยวตรงนี้เลยเดี๋ยวจะได้ลงแปลงใหม่อีกแล้วเนี่ยแป๊บเดียวเองนะจะได้ลงแปลงใหม่แล้วเนี่ยคุณผู้ชมแม่งแป๊บเดียวเองเนี่ย โอ้โหแป๊บเดียวเองนะเนี่ย เออเร็วชิบหายเลยว่ะ โคตรเร็วอ่ะ โอ้เร็วมากๆไม่รู้ว่าจะกี่ EP นะผมเคยทำครั้งหนึ่งแม่ง50 กว่า EP อ่ะ โอ้นี่วิ่งช้าเกิน ไป มา วิ่งช้าเกิน เอาสมบุญไปเก็บตรงนี้ดิสมบุญไม่เก็บวะ สมบุญไม่เก็บตรงนี้อ่ะ อ๋อมันเก็บไม่ได้เหรอ เดี๋ยวผมทำให้ไปไม่รู้มันจะเก็บให้หรือเปล่านะนาก็บิดบิดเบี้ยวเบี้ยวซะเหลือเกินเนี่ย โอ้ย โอเค นาก็บิดบิดเบี้ยวเบี้ยวนะก็ยงครับไป ลุยกันเลย ใส่ไปเลยใส่ไปเลย สม ปอเจริญเก็บตรงนี้นะครับ เก็บตรงนี้นิดนึง ไอ้นี่ปากเพิ่งลงอย่างช้าถ้าไม่ได้บังคับเองอ่ะ โอ้เดินก็ไม่ไปเนี่ยโอ้โห อะไรครับเนี่ยต้องพื้นที่เรียบเท่านั้นเหรอเนี่ย โอ้โห ปากมันลงต่ำเกินไงคุณผู้ชม ปึ๊บ ปากมันลงต่ำไปนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โห ไปเลยใส่ไปเลยครับใส่ไปเลย ไปเลยครับไปเลยไปเลยไปเลย ใส่ไปใส่ไป โอ้โหใส่ไปเลยครับโอ้โหอะไรวะเนี่ย เฮ้ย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 ไอ้นั่นมันไปลามไปอะไรถึงนั่นนะวะเนี่ย ไอ้นั่นมันลามไปอะไรอ่ะคุณผู้ชม ไอ้นั่นมันลามไปอะไรอ่ะ นู่นอ่ะ ผมแม่งมึนยิบหายเลยคุณผู้ชม เอาแล้วไอ้สมบูรณ์แม่งไม่เกี่ยววะ โอ้อะไรวะเนี่ย อ๋อปานเจริญเสร็จไปแล้ว ดับเครื่องทีนี้โอ้โห จะดับเครื่องหนีทำไมเนี่ยพี่ โอ้เร็ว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  ลุมแล้วครับลุมแล้วลุมแล้วลุมเล้าไปเลยครับลุมเล้ามันลา ไอ้นี่ลุมไอ้นี่เกี่ยวไม่ดีเลยคุณผู้ชมคันเนี้ย มันปากมันลงต่ำแล้วนี่มันเทิร์นครับแล้วมันไม่สามารถยกปากเองได้ มันต้องลงสุดอย่างเดียวอะ ถ้าช้างอะมันสามารถยกปากเองได้ไง ไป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  ผมว่าต้องเอาเจ้าช้างมาเก็บงานนะครับ ดูปานเจริญนี่มันไปถึงไหนแล้วอะโอ้โห <laughs> สองคันเจอกันนะครับนี่ครับเป็นไงอ่ะสองคันเจอกันสองคันเจอกัน เจอกันเลยครับเจอกันเลย เนี่ยเจอกันเลยครับเจอกันเลยเจอกันเลยมันต้องมาดูกันเด้ ถอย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  ปืดไม่รู้ว่าวิดีโอนี้จะได้ลงแปลงต่อไปหรือเปล่านะครับ มาเอามาเดี๋ยวผมเก็บตรงนี้ก่อนแล้วกันนะผมน่าจะเก็บเองว่ะคุณผู้ชม ปึ๊บผมน่าจะต้องเก็บเองอ่ะ เพราะว่า AI มันเกี่ยวไม่ได้ครับ AI มันเก็บไม่ได้ครับ ปึ๊บมาใครจะมาอัดฟางก็มาอัดนะครับ อัดเลยครับอัดเลยตามสบายเลยครับตามสบายเลย มา โอ้โห พอกดไอ้หมุนปากปุ๊บแม่งวิ่งโคตรช้า หมุนอย่างช้า พอปากมันหมุนแล้วมันรถมันจะวิ่งช้าเลยนะคุณผู้ชม มันต้องปิดปากอ่ะ มันถึงจะหมุนเร็วนะครับ ไปเลยไปเลยไปเลย นู้นนะต้องไปเก็บฝั่งนู้นอีกอ่ะโอ้โห ไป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 เสร็จแล้วเสร็จแล้วโอ้โหเร็วมากเลยเนาะ บอกไว้ก่อนแล้วว่าแปลงแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผู้ชม เหลืออีกนิดๆหน่อยๆครับที่ต้องไปเก็บงานนะครับ ต่อแปลงสองเลยแล้วกันนะครับ โอ้โห แปลงแรกเสร็จต่อแปลงสองทันทีนะครับ โอ้โหเร็วมากคุณผู้ชม เดี๋ยวผมเก็บงานก่อนแต่มันต้องเก็บงานก่อนไง ไม่เก็บไม่ได้นะครับ แวบนี่เป็นไงหมุนเลย นี่ครับนี่ครับโอ้โห สุดยอดสุดยอด ไปครับไป ไปเลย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  มันต้องเอาเริ่มต้นจากตรงนี้เลยครับผมจะใส่ไปเลยนะ ใส่ก่อนเพื่อนเลยนะ เดี๋ยวผมเล็งก่อนนะ เล็งไปเลยเล็งไปเลยเดี๋ยวต้องไปได้ไปเอารถมาอยู่แล้วล่ะไอ้นี่ไปเลยเดี๋ยวมันก็เต็มแล้วเนี่ยเดี๋ยวน่าจะแปลงสองก็น่าจะเต็มทุกคันละ นะครับผม ไปเลยไปเลยโอ้โหแปลงสองเริ่มเลยครับผู้ชม โอ้ โหว้าวแปลงสองเริ่มแล้วแปลงสองเริ่มแล้วคุณผู้ชม ไหนล่ะไหนล่ะรถเกี่ยวอยู่ไหนรถเกี่ยวอยู่ไหน โอ้โหนู่นเขาเริ่มกันแล้วเขาเริ่มกันแล้ว <laughs> ไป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 เดี๋ยวเราก็ไปบ้างนะครับ ไปครับป้า ปืนนู่นนะครับ แปลงสองเริ่มแล้วแปลงสองเริ่มแล้ว สุดยอดกันเลยสุดยอดกันเลย ไปเลยครับไปกันเลยไปเลย ฮ่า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  ปึ๊บ ไปเลยครับไปเลยไปเลยไปเลยคุณผู้ชม โอ้โหไปเลยใส่ไปเลยใส่ไปเลยใครจะเกี่ยวยังไงก็เกี่ยวไปเถอะ ห้าคันเลยนะคุณผู้ชมครับแหมใส่กันเอาสมบูรณ์บายเลยนะครับ โอ้มาแรงจังวะลูกพี่ใจเย็นพี่ให้ผมไปหน่อยพี่โอ้โหชนกันอีกแล้ว โอ้ให้ผมไปหน่อยให้ผมไปหน่อย นู่นแล้วครับปานเจริญก็ใส่ไปนู่นแล้วครับผม โอ้โปดปาดโปดปาดเลยเว้ยคุณผู้ชม มา เดี๋ยวแปลงถ้าแปลงยาวๆมันจะเร็วหน่อยนะครับ เดี๋ยวเอาเจ้าช้างมาเก็บงานนะครับผมมาผมเอาเจ้าช้างมาเก็บงานเอง มาไปเดี๋ยวพวกนั้นเกี่ยวไปเลยเดี๋ยวเอาเจ้าช้างเก็บงาน ป้า ผมขับเจ้าช้างแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ โอ้เหนื่อยมาก ไปเลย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  โอ้โหขับไปเลยยาวๆครับคุณผู้ชมครับมา โอ้โหคันไหนเกี่ยวไม่ดีเดี๋ยวผมเก็บงานเองพี่โอ้โหนู่นไปถึงนู่นแล้วปานเจริญไปถึงนู่นแล้ว โอ้โหอันนี้มันจะไปถึงไหนวะ แปลงที่สองแล้วครับโอ้โหลุมกันเลยครับคุณผู้ชม ลุมกันยาวๆอ่ะคุณผู้ชม โอ้เกี่ยวขึ้นเนินด้วยคุณผู้ชมเอ้ย สุดจัดประหลัดบอกอ่ะคุณผู้ชมนู่นน่ะไปถึงนู่นแล้วน่ะ โอ้โหสุดจัดประหลัดบอกจริงๆครับขนาดประหลัดลาออกยังโทรมาบอกว่าป้าทำไมมันสุดจัดแท้ เนี่ยมหากรรมรถเกี่ยวครับโอ้โหนู่นครับไปถึงนู่นแล้วครับโอ้โห ไปถึงนู่นแล้วครับโอ้โหแม่งขึ้นเนินอย่างช้าเลยคุณผู้ชม โอ้โหขึ้นเนินช้ามาก โอ้โห เอาตรงนี้ไม่ได้เกี่ยวอีก ขึ้นเนินช้าชิบหายอ่ะ นี่สมบูรณ์นะไม่ได้ไปเก็บไม่ได้ตรงไปกับเพื่อนโอ้ตรงนี้เดี๋ยวเราต้องมาเก็บอีก ปื๊ใส่ไปครับใส่ไปใส่มา โอ้โหจัดเลยอ่ะคุณผู้ชมดูดิโอ้แปลงนี้แปลงใหญ่แปลงนี้แปลงใหญ่แปลงยาวด้วย โหดจัดประหลัดบอกอ่ะโอ้ย นี่ครับโอ้โหผมไหลลงเนินแล้วคุณผู้ชมผมไหลลงเนินแล้ว โอ้โหไปอย่างเร็วอ่ะ พอลงเนินนี่โคตรเร็วนะครับ ขึ้นเนินก็ช้าอีก เหมือนเดิม ช้าอีกแล้ว โอ้โหคานไปยังกระเตาอ่ะ โอ้โห ยังไม่มีคันไหนเต็มนะครับตอนนี้ ยังไม่มีนะครับ แต่ก็ไปได้เรื่อยๆนะครับผม จัดประหลัดบอกจริงๆคุณผู้ชม โอ้โห ไป AI ไป AI หัวใคร AI หัวขวดเฮ้ยไม่ใช่ โอ้โห ดูมันไปดิ ค่อยๆไปนะครับโอ้โหแปลงนี้ยาวจริงครับ แปลงนี้ใหญ่จริงคุณผู้ชม โอ้ยปานเจริญสุดแล้วนะครับเอาชนกันชนกันเอาแล้วเดี๋ยวนะไอ้นี่มึงไม่มาตรงนี้วะ อันนี้มันต้องมาฝั่งนี้ดิ อันนี้ต้องมาฝั่งนี้ดิอันนี้ต้องมาตรงนี้ ไปกันต่อครับไปกันต่อไอ้นี่จะเต็มแล้วครับปานเจริญจะเต็มแล้วคุณผู้ชม ว้าวไปอย่างเร็วเลยเดี๋ยวสับเอาสับเอาเลยเนี่ย โอ้โหสับเอาสับโอ้โหเรามาเจอไอ้นี่อีกนะครับโอ้อันนี้กลับแล้วอันนี้กลับแล้ว โอ้ไปแล้ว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  เดี๋ยวก็จะมีคันที่เต็มนะครับไปแล้วไปแล้วตอนนี้ยังไม่มีหรอก โอ้วิ่งตามรถเกี่ยวครับวิ่งตามรถเกี่ยวครับคุณผู้ชม ว้าเดี๋ยวพาดูตัวเดินครับโอ้โห เดี๋ยวโอ้วิ่งเร็วจังอ่ะโอ้โหโอ้โหวิ่งเร็วจัด ลงเนินครับลงเนินโอ้สองคันสวนกันครับโอ้โห เอาคันนั้นเกี่ยวในป่าได้ไงวะเนี่ย โอ้สมบูรณ์ตรงมาแล้วครับสมบูรณ์ตรงมาแล้วโอ้ โหสมบูรณ์ไม่เกี่ยวในป่ามาเลยอ่ะจึกจักจึกจักจึกจักมาเลยอ่ะโอ้โห เอ้าปานเจริญมึงถอยทำไมวะเนี่ยโอ้โห เปลืองไหมเนี่ยมันเปลืองไหมเนี่ย อันนี้ขึ้นเนินครับอันนี้ขึ้นเนิน ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ลงเนินแล้วครับลงเนินแล้วลงเนินแล้ว ว้าเดี๋ยวไอ้ปานเจริญมันอะไรของมันวะเนี่ยเดี๋ยว ผมสั่งสอนมันก่อน อะไรของมันวะเนี่ย นู่นเจ้าช้างโอ้เหมือนสมบูรณ์จะเต็มนะคุณผู้ชม สมบูรณ์ดูจอดๆนะ ปึ๊บโอ้โหแม่งงานลุมแบบ โคตรมันอ่ะ งานลุมแบบสุดจัดประหลัดบอกเลยคุณผู้ชม โอ้ยสมบูรณ์ยังไม่เต็มอ่ะเอาแล้วไอ้นี่มันมาหมุนอะไรตรงนี้เนี่ย อะไรวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว อะไรครับเนี่ยโอ้โห อะไรเนี่ยโอ้โหอะไรวะ โอ้โหเหยียบข้าวเลย เดี๋ยวมาลุมแปลงต่อไปกันต่อนะครับ โอ้โหสุดจัดสุดจัดคุณผู้ชม สุดยอดสุดยอดสุดยอด ไปดิเดินหน้าดิ ใส่ไปครับตรงนี้ใส่ไปเลยใส่ไปเลยยาวๆไปเลย ยังไม่มีคันไหนเต็มเลยว่ะคุณผู้ชม วิดีโอหน้าน่าจะเต็มนะครับโอเคครับผมวิดีโอนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชม ก็ผมจะปิดไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ครับวิดีโอหน้าสวัสดีครับลุมกันไปเลยลุมกันไปเลย